โอ้โห
อะไรเนี่ย
ติดมาได้ไงตัวเบลอเลย
โอ้โห มาทุกคนนี่ วันนี้เราเปลี่ยนไม้ใหม่
วันนี้เรามาตกดู
ใช่
น้าฝาย
คันยาวคันยาว
แต่ว่าน้ำไม่มีอ่ะลองดูลองดูโอ้โหลองดูฮึบ
ลอง
ตึงๆไหม
โอ้โห
หุย
อุ้ย
มามา
มีอยู่นะมาตัวนึง
มาทุกคนโอ้โห ฮึบ
เหมือนจะเป็นปลาสร้อย
โอ้โห กำลังน้อย นี่แต้มแรกมาแล้วทุกคน <laughs> มาวันนี้เราก็มาตกกันที่หน้าฝาย ดูทุกคนดูน้ำทางแถวนี้คือไม่มีน้ำเลย
น้ำไม่ค่อยเยอะ
น้ำไม่ค่อยเยอะ ก็เลยว่าลองมาตก ตรงหน้าฝายดูทุกคนแต่ว่าปลามันขึ้นเยอะ
เห็นปลานิลตัวใหญ่มากดูสิปลานิลจะเข้าไหม
ใช่เห็นแต่เห็นปลานิลอยู่ ลองดูว่าจะได้ปลานิลไหมทุก
โยกมีโยก
โยกโยกโยกมา โอ้โห
ตัวแค่นี้
หนึ่งตัว ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนเหรอ
อืม มาอีกแล้วทุกคนนี่
หย่อนนาทีเดียว
ฮึบฮึบมาเราหมุน อันนี้คือเรามาตกตรงนี้เลยทุกคนนี่
แต่จะมีแต่ลูกปลา
โอ้ย สามตัวสามตัว
มาเป็นฝูงเลย
มาเป็นฝูงเลย โอ้โห เรามาตกน้ำ หลุดไปหนึ่ง <laughs> โอ้โหลูกปลาตะเพียน
แค่เขย่า แค่เขย่า
ลูกปลาตะเพียนหลุดไปตัวหนึ่ง
มีแต่ลูกปลา
ลูกปลา นี่นะครับทุกคนปลาก็นี่มีแต่ตัว ตัวไม่ใหญ่มากตัวกำลังปิ้งเลย ก็ตกไว้แต่น้ำน้ำมันแห้งมาก แต่มันมีปลาอยู่ปุ๊กลุกไปเก็บสายบัวแล้ว โอ้โห ว่าไง <laughs> โอ้ยดูจะไปเอาสายบัว น้ำลึกเปล่ากางเกงอะเปียกหมดแล้ว
นี่ประมาณนี้
เอาบัวไป ไปไว้กิน ใส่ยาวๆเลยโอ้ใส่อวบๆใหญ่ๆเลยเนาะ
อาบน้ำแต่เช้าอีกแล้ว
อาบน้ำแต่เช้าอีกแล้ว <laughs> เอาไปกินกับส้มตำก็อร่อยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอามาตำส้มตำดูดีกว่าฮึบ โอ้โห
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำแต่เช้า
อืมชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลย
อ่ะโอเคหมายนี้ถือว่า น้ำมันแห้ง
มาเก็บบัว
<laughs> มาเก็บบัว <laughs> อันนี้เดี๋ยวไว้เอาไปไว้กินกับส้มตำ
ใช่
แซ่บ ปลาก็ เท่านี้ <laughs> ทีแรกว่าจะปล่อยนะแต่ว่าปลามันน็อกแล้ว
อืมมันน็อกน้ำ
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เอาไปปิ้ง ทุกคนอันนี้เราก็ย้ายย้ายหมาย
เห็นไหม
ย้ายหมายมามาดูมาดูอุ้ยอุ้ยตอดตอดแล้วตอดแล้ว
เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหเอาเลยไหม
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูนะ
ลองดูลองดู ฮึบโอ้โหเบาเบาเบา มาหนึ่ง
มาแค่หนึ่งเองเหรอ
มาแค่หนึ่ง <laughs> ตะเพียน มา นี่เราย้ายหมายตรงเมื่อกี้ว่าน้ำมันตื้นไป
ใช่อันนี้
มา เราจะลองดูว่าจะได้สักกี่ตัวแล้วทุกคน
อยู่ไหมอยู่ไหม
ได้กระมัง
อืม
นี่
นี่ <laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ ติดมาได้ไงตัวเบลอเลย
โอ้
ดูมันติดขึ้นมานะ ดูโอ้โห ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
ยอด
เนาะเดี๋ยวเอาไว้ข้างบน <laughs> เมนูอะไรดีทุกคน ย้ายมาอีก หมายหนึ่ง โอเคผลงานวันนี้
ไปกลับ
ได้หลายอย่างเลยกลับแล้ว ได้ใส่บัวมาด้วย
ปลาตัวมาเยอะเอ้ยปลาตัวเบลเลอร์เลย
ได้ผักบุ้งมาด้วยทุกคนนี่ ตัวนี้หมานสุด
มา
ตัวเบลเลอร์เลยตัวนี้เนาะแล้วก็
กินยังไงก่อน
<laughs> มีปลาน้อย ที่ได้มานิดๆหน่อยนะปลามันน็อกแล้วก็เลยต้องเอากลับมามา หมาน
กลับบ้านกัน